พุทธังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตตังยาวัตนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะทมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมเทวะปวัตเตนะโตโลเกอปฏิวัติยัง ยัตถาขาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสนัง เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนะวิสุตตัง สุตตังธรรมจักกัปปวัตนัง เวยากรณะปาเถนะสังคีตันตัมพนามเส เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคาทาเยตตะโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ทเวเมภิกขเวอันตาปปะชิเตนะ นะเสวิตพายโยจายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโม โปถุชะนิโกอนาลิโยอนัตถสันหิโตโยจายัง อัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุโข อนาลิโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปาคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณี อุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณี อุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสามายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนรพสิสัมปิทุกขังสังขิเสนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาสตตตาพินันทินีเสยยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอาเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ สังโฆปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ สังโฆปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ สังโฆปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาสัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ สังโฆปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสติกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสติกาตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิสังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาริยสัจเจสุเอวันสิปาริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโสจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอาริยสัจเจสุเอวันสิปาริวัตสังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาสาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรัมมเกสัสสมณพามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุตติอายมติมาชาตินัตถิธานิปุณพะโวติอิทัมมะโวจะภควตาอัสสมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปันนาวยากลนัสมิงพัญญามาเนอายสมตโตโกนทัญญสะวิรชังวิสมลังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนติวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิชาทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมณีนวาพามณีนวาเทเวนวามาเลนวาพามุนาวาเขนติวาโลกัสมินติอิติหาเตนะขเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมมโลกาสัทโทอภุคฉิอายัญจะทัสสะสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปรมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติสัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัสโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยสิอิติหิทังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสิติ บทสวดชยปริตัง มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังอาหังวิชโยโหมิชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปัทวิโบคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเมปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตถีภวันตุเม